มอ่ะหนึ่งสองสามแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
มา
มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยอ่ะส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มน้อยหน่าน้อยหน่าอย่างเดียวเลยเราน้อยหน่า
น้อย ไม่ต้องจับมือได้ไหมจับมือแล้วมันแคบอ่ะถอยหลัง
อ่ะถอยถอยลูกถอยถอยอ่ะปล่อยมือ ปล่อยมือปล่อยมือปานปล่อยมือลูก
วางมือเป็นวงกลมใหญ่ๆ
เอ้ย
อ่า
ปานขยับมาอีกไม่ต้องจับมือแล้วลูกปล่อยมือปล่อยมือ
จับแล้วไม่ต้องจับแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยเออ
เวลากระโดดจะได้ไม่ชนอ่า
เออ
สาวจะสั่งให้แล้วนะอ่ะ
อ่ะ
พอไม่ต้องจับมือค่ะ
เตรียมตัวอ่ะแอปเปิ้ลใช่แอปเปิ้ลแดงหน้า
ข้างหลัง
แล้วข้างซ้าย
กล้วยไปทางนี้
ข้างขวา
เออ
แล้วก็กลับมาตรงกลาง
เออโอเค
อ่ะพร้อมแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วยอ่ะส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ่ะน้อยหน่าย่อลงไปน้อยหน่า โอ้โห น่ารักจังเลยน้อยหน่าเนี่ย
ปลาโน่นเธอเธออยู่โน่นเธออย่ามา
อ้าวอ้าวอ้าวกินซาลาเปากันไหมกินซาลาเปาไหมคะ
แก้มหอมเป็นไร stop อยู่กับที่ขยับไม่ได้หรอก
สักพักหนึ่งก็จะ stop มานวดแป้งเร็วๆยื่นมือออกมายื่นมือออกมา
ซาลาเปา
อ่ะย่อลงหน่อยย่อลงนวดแป้งอ่ะซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปา ซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปาอ่ะปลาต้องโกปลาต้องโกปลาต้องโกอ้าวปลาต้องโกปลาต้องโกปลาต้องโก ไส้กรอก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  ข้าวต้มมัด มัดแน่นๆเลยมัดให้แน่นเลย
มันแน่
เออ
ๆแค่นี้
อะไรอีกเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกพอหรือยังกินอีกไหมซาลาเปากินอีกไหมคะ อ่ะอีกซาลาเปาอีกรอบหนึ่งเอามือออกมานวดแป้ง เอามือออกมานวดแป้งแล้ว ยื่นมือออกมาอินเตอร์
ตั้งตั้งเลยตั้ง
เอามือลงข้างล่างเอามือลงข้างล่างลูก
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ไม่ใช่ เอามือลงข้างล่างแล้วหมุนเอวหมุนเอวไปอ่ะซาลาเปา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 อ้าว ปลาตั้งโกปลาตั้งโกปลาตั้งโกอ้าวปลาตั้งโกปลาตั้งโกปลาตั้งโก ไส้กรอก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 ข้าวต้มมัด มัดแน่นเลย
มัดแน่นๆมัดแล้วเอาลงหม้อไปต้มไฟ
เออ
เอาไปต้มไฟเลย สุกแล้วก็เอามาปอกแกะออก
อ้ำอร่อยเลย
งำแซ่
อ่ะ
บ
อ่ะดึงดึงดึงทีนี้เราจะดึงเชือก ดึงเชือกดึงเชือกอืดอย่างนี้มือสองข้างมือสองข้างดึงกัน มือสองข้างจับกันไว้ อ่ะอินเตอร์เร็วๆดึงเชือก
ดึงเชือกตัวเองดึงเชือก
อ่ะจับมือแบบคุณวันอ่ะจับมืออ่ะ
จับมือตัวเองแล้วดึงออก
เอามือเกี่ยวกันไว้เอามือเกี่ยวกันไว้เร็ว
นี่
มือเกี่ยวกันไว้อย่างนี้อ่าแล้วก็ดึง
อ่า เอา
เออดึงเกาะกันแล้วก็ดึงอืดข้างไหนแข็งแรงกว่ากัน อืด
แข็งแรงนะพูดไม่หลุด
ดึงไหม อ้าว สะบัดสะบัดสะบัดสลัดสลัดสลัดสะบัดสะบัดสะบัดสลัดสลัดสะบัดเอาสลัดสะบัดรวมกันเลย
ไม่ก่อนกับตัน
ฮุกเออลืมกับตันฮุกเลย
ตันฮุกไว้ต้องเอากับตันฮุกด้วยจะได้แข็งแรง อีนิวตัน
อ่า one two three four five six seven eight nine ten อ่ะจูมือซ้ายซ้ายอยู่ไหน
ซ้ายซ้ายอยู่ไหนวะ
เอาซ้ายงงงจูมือซ้ายเอาจูมือขวา เอาจูมือซ้ายเอาชูมือขวาแล้วก็โดดสลับเท้าไปมาสายสะโพกยักเอวไปมาเชิญพวกเรา เป็น เต้นระบำอ่ะเต้นระบำกันดีกว่าอ่ะตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะอ่ะชูมือซ้าย
ดูมือซ้าย
อ่ะชูมือขวา
ดูมือขวา
แล้วกระโดดสลับเท้าไปมาสายสะโพกยักเอวไปมาเชิญพวกเรา ใครมีไอเดียบรรเจิดเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
เป็นไร
เป็นอะไรดีคะ
เป็นเกิดวันนี้มันเกิดแต่บ้าน
วันนี้วันเกิดกับบ้าน
โอเคกับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันนี้ทุกคนร้องเพลงให้แล้วนะวันเกิดใช่ไหม วันเกิดใช่ไหมคะ
มันเกิดใคร
วันนี้วันเกิดน้องหนู
เออเราว่าจริงๆ
เหรอ ใช่ไหม
เกิดหนู
วันเกิดอินเตอร์เพื่อนๆร้องเพลงให้แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ ต้องไปเปิดแล้วมันเกิดอะไร
หนู
มิถุนามะ ไม่ใช่ เธอจะเกิดทุกวันเลยหรือเปล่าเนี่ยเธอ เกิดทุกวันเลยเจ้าเหรอ เอาเอาเร็ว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 เราจะแปลงร่างเป็นอะไรดีเป็นคอควายดีกว่าเอาเขาขึ้นมาเอาเขาขึ้นมา เราจะไปเดินเล่นที่ท้องนาแล้วเอาเขาขึ้นมาอ่ะ ย่ำเท้าด้วยอ่ะ
ย่างครับ
อ่ะคอควายนั้นมีสี่ขาใช้ไถนามีเขายาวยาวอยู่ในโคลนนั้นตัวดำดำเอ้าเดินย่ำเท้าเอ้าหุยเล่หุย เอ้าหุยเล่หุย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  เย้
เย้
หนุกไหม
เย้
yes อย่างเดียวเลยคนนี้ yes อย่างเดียวเลย อ่ะแปลงร่างเป็นอะไรดี เป็นนกกระยางไหม นกกระยางกลางปีกออกกลางปีกออกกว้างๆเลยอ่ะเร็วๆนกกระยางมันจะบินแล้วอ่ะนกกระยาง นกกระยาง มันยืนขาทางอยู่กลางทุ่งนา มันเห็นกุ้งหอยปูปลา มันเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วมันก็จิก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 โอ้เฟสเก่งมาก ยกขาขึ้นข้างหนึ่งกระโดดได้ไหมคะ ลองลองดู อ่ะตัวน้อยกระโดดไปกระโดดมากระต่ายตัวน้อยกระโดดไปกระโดดมาลองกระโดดลูกกระต่าย อ่ะลองกระโดดขาเดียวดูอินเตอร์ ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง เอ้าเอ้าเฟสทำได้อยู่อ่ะเอาอินเตอร์ยกขาข้างหนึ่งกระโดด เอากระโดดลองดู อินเตอร์ลองทำลองทำเอาแก้มหอมเร็วแก้มหอม อินเตอร์อินเตอร์ อินเตอร์ท่านี้ อินเตอร์ไหนกระโดดให้ดูหน่อย อินเตอร์อยู่ท่านี้เอาเร็วขาเดียวก็ได้อ่ะเร็วเร็ว
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
เอาอินเตอร์กระโดดไม่ขึ้นเหรออินเตอร์
เป็น
อ่าเป็นกระทิงวิ่งซนเลยอ่ะกระทิงวิ่งซน เร็ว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  Stop
ก็หยุดหยุดที่ท่าไหนท่านั้น เอาอีกเอาอีก
อ่าเป็นกระทิงวิ่งโซนเร็วเร็วกระทิงวิ่งโซนเร็วเร็ววิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งโซนวิ่งโซน Stop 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 stop
stop เลย
Stop คือหยุดเลยหยุดนิ่งเลยลูก
อย่างนี้ก็ stop ก็อยู่อย่างนี้เลย
อันนี้คือท่า stop นะ
อย่างนี้เลยหยุดนิ่งเลย
อ้าวเป็นกระทิงวิ่งซนเร็วเร็ว เร็วเร็ววิ่งมาวิ่งมากระทิง stop
stop แบบนี้เลย
อยู่ท่าไหนก็อยู่ท่านั้นเลย
ตาเหลขาตาเหลขาเข
อ้าว อ้าวพอ stop จริงๆนะเอาอะไรอีกอยากเป็นอะไรอีก หายใจหอบเลยอ่ะเอาอะไรอีกคะ เอาอะไร วิ่งไปแล้วไงเอาอะไรอีก
วิ่ง
อยากวิ่งก็วิ่งไปแล้วจะวิ่งไปไหนอีกจะแข่งวิ่งเหรอ เรารักกันและเป็นเพื่อนกันเมื่อ แขนอบอุ่นฉันจะจับมือเธอไว้ ให้เข้าใจว่าฉันรักเธอ
มาเร็วๆเร็ว
ลันลันลาลันลันลาลันลันลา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 ลันลันลา
ลันลา
ลันลา
ลาออกลันลันลา
ลันลาลันลันลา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 ลันลันลาลันลาลันลา
ถอยถอยออกให้เสียงแขนตึงเลยถอยหลังออกถอยหลังออก
ดอกไม้บานดอกไม้บานดอกไม้บาน เบาเบานางลงเอาเอาลงเบาไหมคะ อ่ะระดาขยับไปหน่อย
แบบนี้
ระดาขยับไปหน่อย
เล่นเกมยองๆแบบนี้
เกมอะไรนะ
ยองๆนั่งเหมือนคุณวเนี่ยนั่ง
อ้าวเอาก้นขึ้นเอาก้นขึ้น
สาวบอกว่าจะให้เล่นเกม
น้ำขึ้นน้ำลง ยังไงนะ
อ่ะถ้าคุณครูบอกว่าน้ำขึ้นให้เด็กๆลุกขึ้นยืนนะ
เออ
ฟังคำสั่งดีๆนะถ้าน้ำลงก็นั่งลงน้ำขึ้น น้ำลงฟังด้วย อันนี้ต้องฟังใช้ทักษะการฟัง ใครไม่ฟังจะไม่รู้เลย
นิวตันฟัง
จะผิดกัน
น้ำขึ้นให้ยืน น้ำน้ำลงให้นั่ง ขึ้นยืน ลงนั่งอ่ะ
เอาเพลงประกอบไหมคุณครู
เอาเพลงอะไรดีนะ
อะไรดีเอาเพลงพายพายนั่งยองๆนั่งยองๆแบบนี้
เอาพายพายเตรียมตัว
แล้วเด็กๆฟังเสียงครูสาวสั่งน้ำขึ้นหรือน้ำลงนะคะ ถ้าน้ำขึ้นเป็นยังไง
ยืน ยืน
น
น้ำลงนั่ง
นิวตันนั่งตรงนี้นั่งยองๆเหมือนคุณนวลนี่
เอาแก้มหอมเร็วๆยอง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 เร็ว
ไม่ได้
เร็วเร็วๆเข้า
เร็วไม่เก่งเลย
เร็ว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 
นั่งคือเป็นอะไรผีสิงอีกแล้วทำไม
พายพายแล้วก็แจวแจวแจวโอ้พายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวอ่ะน้ำลงอ่ะน้ำขึ้น น้ำขึ้นอ่ะน้ำลงอ่ะน้ำขึ้นอ่ะน้ำขึ้นเอาน้ำลงอ่ะน้ำขึ้นอ่ะน้ำลงอ่ะน้ำลงอ่ะน้ำขึ้นอ่ะน้ำลง
น้ำลง
พายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวเอ้าพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวเย้น้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำลง น้ำลง ลงน้ำลงอ่ะน้ำขึ้นอ่ะน้ำขึ้นอ่ะน้ำลงอ่ะพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวเอ้าพายพายพายแล้วก็แจวแจ วแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวเย้ น้ำขึ้น น้ำลง
ตั้งไอเตอร์ลง
น้ำล
นิวตัน
ง
น้ำลงน้ำ
น้ำแห้งขอดเลยอ่ะน้ำแห้งแล้วเร็วน้ำแห้งปลาตายแล้ว
แห้งปลาตาย
ระดาน้ำแห้งปลาตายแล้วปลาตายแล้วตายอ้าวรจนาปลาตายแล้วเร็ว ปลาตาย
น้ำปลาตายเร็ว
เร็วน้ำแห้งแล้วปลาตายหมดแล้วเห็นไหมน่ะ
ไม่
ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูเถิดนะ
ผู้สาวจะร้องเพลงได้นิทานให้ฟังนะนิทานยังไงตอนนั้น
หนู เกิดมา ช่างมีกรรม หนูเป็นเด็กตาดำดำโปรดอย่าทำทารุณช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยช่วยหนูเถิดนะ หนูเกิดมา ช่างมีกรรม หนูเป็นเด็กตาดำดำโปรดอย่าทำทารุณ ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย หัวตรงตรงก้มหัวลงมือตบแผะคุณครูอยู่ทางไหน ทางนั้นแหละไหนครูสาวอยู่ทางไหนครูสาวอยู่ทางไหน หันหน้าไปทางนั้นแหละ